สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำการลับคมกรรไกรนะครับ นี่นะครับที่มันไม่ค่อยคมนะครับ มันตัด เนื้อนะครับแล้วก็ตัดเล็บเราไม่ค่อยเข้านะครับนี่ครับ อ่าเห็นไหม มันจะสึกไปนะครับ มันก็จะตัดเล็บเราไม่ค่อยเข้านะครับ อ่าผมก็จะนำวิธีการลับคมกรรไกรมาฝากนะครับ ซึ่งอ่าก็จะลับด้วยกระดาษทรายนะครับ อ่าเบอร์กระดาษทรายที่ผมใช้ ลับนะครับก็เป็นเบอร์แปดร้อยนะครับ ตัวกรรไกร ตัดเล็บแบบนี้นะครับ ให้เรานำ เนี่ย หนีบลงไปนะครับแบบนี้แล้วก็สีไปที่ตัว กระดาษทรายนะครับสีลงไปเลย เอาหน้าสัมผัสนะครับตัวนี้สีลงไปเลย นะครับสีลงไปเลยแบบนี้เลย นี่เห็นไหมครับ มันจะมีรอยขีดเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับที่อ่า เป็นรอยที่ เราไปตัดอะไรมาแล้ว ตัวคมกรรไกรมันสึกนะครับ นี่เห็นไหมสีไปหน่อยเดียวนะครับเริ่มเห็น อ่าว่ามันเริ่มคมขึ้นชัดเจนนะครับก็สีไปเรื่อยๆ สีไปเลย นี่ครับเดี๋ยวลากให้ดูครับ เห็นไหมเนี่ย หน้าสัมผัสเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับเริ่มใหม่ขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง ตัดเล็บนะครับ นี่นะครับ จากกรรไกรที่ไม่คมนะครับ คมมากเลยครับ แค่นี้เราก็จะได้กรรไกรนะครับที่ไม่คมนะครับกลับมาใช้งานใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ ในส่วนของตัวนี้นะครับก็มีวิธีการลับอีกหนึ่งแบบนะครับ เราจะเอามาสีอย่างนี้มันไม่ได้นะครับเพราะหน้าสัมผัสตัวนี้นะครับมันจะ slope ลงไปนะครับ เห็นไหม มัน slope ลงไป ให้เรานำกระดาษทรายนะครับมาม้วน นี่นะครับก็นำกระดาษทรายนะครับมาม้วน แล้วก็ให้เรา หนีบตัวกรรไกรเข้าไปเหมือนเดิมครับอย่างนี้ แล้วก็ สีลงไปเลยครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่นะครับ อ่าหน้าสัมผัสของตัวกรรไกรนะครับก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ ก็ทดลองทำการตัดเล็บดูครับ นี่นะครับกรรไกรตัดเล็บของเราก็จะคมขึ้นนะครับอย่างชัดเจนนะครับ เรารับแต่จุดนี้พอนะครับ ตัวด้านในไม่ต้องไปรับนะครับ แค่นี้เราก็จะได้กรรไกรนะครับ กลับมาคมเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเทคนิคนะครับ การลับคมกรรไกรนะครับสองแบบนะครับ ซึ่งตัวกรรไกรไม่เหมือนกันนะครับ วิธีลับก็แตกต่างกันไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ